สวัสดีครับพี่ลี่ครับ เราคงไม่มีโอกาสได้มาเจอกันผมคงไม่ได้ไปเยี่ยมพี่นะฮะเพราะพี่อยู่ตั้งระยองนะฮะก็ อ่ะ เต็มที่ครับ สุดๆแล้วกันก็ เป็นกำลังใจให้เสมอครับผมอยู่กรุงเทพก็รับรู้เรื่องนะฮะก็ โอ้ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรฮะเต็มที่แล้วกันฮะสู้ๆ
นึกขึ้นใดก็พูดไป
เดี๋ยวปัดร้องไห้โชว์ น้ำหอมมันจะหมดแล้วอ่ะ น้ำหอมผมเนี่ย
อ๋อ ตุ้ย
เออพี่เขามีการ์ดเดี๋ยวพี่เซ็น
มาดราม่าตอนนี้ทั้งนั้น อย่ามาดราม่าได้ปะ บ้าเดี๋ยวก็หายเชื่อดูดิ
อะไร
เดี๋ยวก็หาย
อันนี้ก็ได้นี่
ได้คลิปตุ้ยอาจจะหาย
อันนี้จะ ชัดกว่าไหมอันเนี้ย
มีปากกาแน่ป่ะพี่
นี่อันนี้น่าจะชัดกว่า
เซ็นลงนี่ดีกว่า มันจะติดเหรอ
หรือเอาใหญ่เหรอ
เอาเนี่ยหัวใหญ่อ่ะ
หัวใหญ่ก็
อีกด้านหนึ่ง
หัวใหญ่มากนะ
เออนี่ดีกว่านี่ไง
อ๋อ
แต่เขาเคยมา
เคยเจอผมปะ
ที่ระยอง
เค
เจอที่ระยอง
ยเจอที่ระยอง
ดูให้ดูหน่อยดิ
มีรูปให้ดูนะ มีรูปให้ดู
ตอนไประยองตุ้ยไประยองเขาก็ไป
ที่คนมีการ์ด
ตอนตุ้ยไปถ่ายรูปแอโร่ ตอน
โอ้
แอโร่
อ๋อ
เขามาขอตุ้ยถ่ายรูปตอนแอโร่
พี่ลี่ฮะ
คือถ้าตุ้ยไปแถบชลบุรีแถบอะไรพวกนั้นเขาจะมาทุกทีแหละ
จำได้ปะ เนี่ย นี่จำหน้าเขาได้ แล้วตอนนี้เขาเป็นยัง
ยัง
เราเพิ่งรู้เนี่ย
เขารู้ต้นปี
เพิ่งรู้เมื่อกุมภา
แล้วไปเลยอ่ะ มันรู้ก็ระยะ3ระยะสุด
แล้วมันไม่บอกอาการอะไรนะวะไอ้โรคเนี้ย
ไม่มีอ่ะตุ้ย ไม่รู้หรอกต้องตรวจ
ยัง เออ เจอกัน
ไป เสิร์ชเอฟ
ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรให้นะพี่ การ์ดกับขวดน้ำหอมแล้วกัน
ใช่